สวัสดีครับ พบกันวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ตลาดทุนวันนี้กระเตื้องขึ้นนะครับ แม้ว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน และตลาดหุ้นเพื่อนบ้านย่านเอเชียส่วนใหญ่ ปิดทำการนะครับ แต่ วันนี้มี แรงซื้อจากกองทุนเข้ามาหน่อยหนึ่ง ช่วยขับเคลื่อนในดัชนีบวกขึ้นมานิดหนึ่ง ใกล้เข้าไป หนึ่งพันสี่ร้อย จุด อีกหน่อย เพื่อนบ้านย่านเอเชียนะครับ วันนี้ตลาดที่เด่นร้อนมาก ญี่ปุ่นครับ บวกไปพันกว่าจุดครับ เรียกว่าโดดเด่นที่สุด ในเอเชียเลย ส่วนของเรานะครับ แหมทำท่าจะย่ำแย่ แต่ก็ตรึงอยู่ได้ ในช่วง เทศกาลตรุษจีน ซึ่งมูลค่าการซื้อขายนี่เงียบสนิท แต่ดัชนีก็ไม่ได้แกว่งตัวลงลึกนะครับ ซึมลง วันนี้ก็เอาคืนแล้ว บวก สองจุดกว่า ปิดมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดครับ ก็มีความหวังละ เดี๋ยวหลังตรุษจีนนี้ อาจจะควบกันใหม่อีกรอบก็ได้ เอาละครับ ดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียก่อน ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียว วันนี้บวกไป หนึ่งพันหกสิบหก จุด สองจุด แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าเป็น all time high นะฮะ คือสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ของตลาดหุ้นญี่ปุ่น ส่วนที่อื่นก็ยังปิดอยู่ครับ ยุโรปล่าสุดนี่แกว่งตัวบวกลบ ในกรอบที่แคบๆ มีบวกมีลบค้ากันนะครับ ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ลงไปประมาณ หกสิบ จุด ล่าสุดครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ดัชนี มาปิดที่ หนึ่งสามเก้าหนึ่งจุดเจ็ดสาม จุด เพิ่มขึ้น สองจุดสี่สาม จุด มูลค่าการซื้อขาย ดีขึ้นมานิดนึง สามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสอง ล้าน สิบอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุด วันนี้มาแรงเลย ทำท่าจะมาอยู่ ส่งสัญญาณจะมาอยู่หลายวันนะครับ เหมือนมีข้อมูลภายในอยู่ วันนี้ พุ่งทะยานขึ้นมาเลย เจ เอ็ม ที ครับ ซื้อขายอันดับหนึ่ง ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบ บวกมา สองบาทยี่สิบ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ผลประกอบการเขาบอกว่า ดูดี ในไตรมาสที่สี่นะครับ เอล ที ครับ หกสิบสามบาทยี่สิบห้า วันนี้ถูกทุบลงมาแรงเลย ลบสองบาท เอส ซี บี หนึ่งร้อยสอง บาท ลงมาแรงเหมือนกัน สอง บาท ปตท สามสิบห้า บาท บวก ยี่สิบห้า สตางค์ ซี พี โอ ซื้อขายอันดับห้า ห้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า ไม่เปลี่ยนแปลง เค แบงก์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ แอดวานซ์ สองร้อยสิบสี่ ลงไป หนึ่ง บาท อันดับแปด บี ดี เอ็ม เอส ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ สตางค์ บี บี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไม่เปลี่ยนแปลงและ เดลต้า นะครับ แปดสิบสอง บาท บวก เจ็ดสิบห้า สตางค์ ก็ เด่นที่สุดนะฮะ เจมาร์ท กลุ่ม เจมาร์ท โดยเฉพาะ เจ เอ็ม ที นะครับ เป็นตัวนำของกลุ่มเลย มาดูการซื้อขายราย รายกลุ่มครับ วันนี้ก็ยังไม่แตกต่างจากเมื่อวานนี้ แต่ละกลุ่มซื้อขายกันน้อยมากเหลื่อมกันน้อยมาก เริ่มที่ นักลงทุนสถาบันครับ วันนี้ซื้อ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้าน พอร์ตโบรกเกอร์ซื้อ สี่สิบแปด ล้าน ต่างชาติกลับมาขายไม่เยอะครับ สองร้อย ล้าน และรายย่อย วันนี้ได้ขาย เจ็ดสิบห้า ล้าน เอาละครับ พรุ่งนี้เข้าสู่กลางสัปดาห์แล้ว และตลาดหุ้นเพื่อนบ้านย่านเอเชีย หลายตลาดจะกลับมาเปิดทำการตามปกติ เชื่อว่าอุณหภูมิในตลาดหุ้นเราที่เงียบไปหลายวัน จะเริ่มร้อนขึ้น มูลค่าจะเพิ่มขึ้น แต่ราคา ดัชนี ทิศทางไปทางไหน ยากจะคาดเดาก็หวังว่า จะดีขึ้นนะครับ แต่แน่นอนสัปดาห์นี้ ยังไม่ปัจจัยชี้นำที่ชัดเจน น่าจะ มีโอกาสแกว่งตัวขึ้นลงในกรอบแคบๆ ขึ้นกันมาเยอะลงก็ไม่เยอะนะครับ สัปดาห์หน้าอาจจะเห็นแนวทางที่ชัดเจน ดังนั้น สัปดาห์นี้ ลงทุนแบบ ประคับประคองตัวไปก่อนครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ พรุ่งนี้ปิดตลาดกลางสัปดาห์ เรากลับมาคุยกันใหม่ สวัสดีครับ